สวัสดีจ้าทุกคนบิมคนโคราบ้านเองนะจ๊ะวันนี้บิมจะมาลองทำข้าวลามนะจ๊ะบิมก็ยังไม่เคยทําแต่ว่าอยากกินนะจ๊ะก็เลยอยากลองทํา ก็ขอบคุณพี่คนไทยนะจ้ะพี่เมที่พาไปบุกป,ป่าตัดกระบอกไม้ไผ่นะจ้ะบิมก็เตรียมข้าวเหนียวไว้แล้วนะจ้ะมีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวแช่ข้ามคืนไว้ละเดี๋ยวมาล้างแล้วก็ลองทำกันเลยนะจ้ะ Yes, baby. It's sunny day, huh? Sunny day. It is this sunny day. We can go out. Let mommy make this first, and then we can go out. Anocha, cắt ao nó chắc cắt ao. I can my job. What มันก็จะใช้กระดาษปวยนะจ๊ะปิดกระบอกเลย สุกแล้วเนาะจ้ะข้าหลามอบไปสามชั่วโมงครึ่งเนาะจ้ะเจือติดดีข้าวเหนียวสุกดีแต่ว่าบีมใส่น้ำตาลกับกะทิน้อยไปหน่อยเนาะจ้ะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่แต่ก็พอกินได้อยู่เนาะจ้ะ <Okay. S 1> สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน You want try? You want try? Mm hmm. You want not? or you just want stick you right? ลวกนะไอ้น mm ี hmm. ่ oh, oh, this one is a uh, bean not น่ะอันนี้ถั่วครับเนอะดูน่ารักเนอะ sticky r i g h t you eat sticky r i g h t you like to eat sticky r i g h t too Bye bye cha. Đoàn san bye bye. Đoàn san bye bye. Bye. Bye bye. bye.